โครงการ พิษร้าย อันตราย ต้องระวัง หลักการและเหตุผล เนื่องจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเพชรบุรี เป็นวิทยาเขตที่มีความใกล้ชิดธรรมชาติมาก ทำให้เราอาจพบอันตรายที่เกิดจากสัตว์มีพิษภายในมหาวิทยาลัยได้ เราจึงคิดที่จะนำเสนอเกี่ยวกับสัตว์มีพิษภายในมหาวิทยาลัยที่สามารถพบเห็นได้ โดยแสดงให้เห็นถึงความอันตราย อธิบายลักษณะ และวิธีการช่วยเหลือเบื้องต้น วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษารู้ถึงความอันตรายของสัตว์มีพิษ เพื่อให้นักศึกษาระมัดระวังตัว และเพื่อให้นักศึกษาปฐมพยาบาลได้อย่างถูกวิธี และนำส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา กลุ่มเป้าหมายคือนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย สถานที่ดำเนินงานคือ ตึกนันทนาการและ Facebook ระยะเวลาในการดำเนินโครงการคือวันที่ สิบห้า เดือน เก้า ถึงวันที่ สิบห้า เดือน สิบ วิธีการดำเนินงาน เราจะทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์มีพิษต่างๆ ที่เราจะนำเสนอ และนำมาทำเป็น Presentation เพื่อใช้สำหรับการจัดบอร์ดและนำเสนอผ่าน Facebook หลังจากนั้นก็จะให้อาจารย์ช่วยตรวจสอบเนื้อหา แล้วก็นำมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยหลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เราจะทิ้งแบบสอบถาม Google Form เพื่อสอบถามความพึงพอใจของเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ งบประมาณที่ใช้ ใช้ไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง บาท ผลการประเมินโครงการ จุดเด่นคือทำให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์มีพิษ ข้อควรปรับปรุงคือควรปรับปรุงสีของสไลด์ให้ดูสบายตามากกว่านี้ และควรจัดอบรมเกี่ยวกับสัตว์มีพิษ ผลการดำเนินงาน สมาชิกในกลุ่มได้เรียนรู้และพัฒนาการทำงานร่วมกัน ได้เรียนรู้เรื่องสัตว์มีพิษ เกิดการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษา เกิดการทำงานกลุ่มและประสานงานกันของนักศึกษา บทสะท้อนคิด หนึ่ง มีความรู้และความเข้าใจในวิชาพลเมืองตื่นรู้ สอง ได้เรียนรู้และนำหลัก เอส ดี จี เอส มาใช้ในการออกแบบโครงการ สาม เกิดทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สี่ ผู้ปฏิบัติโครงการได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจร่วมกัน